พี่น้องครับมาแรกก็หลักอวนกันบริเวณแหลมสมิลาสงขลานะครับ ใกล้ๆกับนางเอือกนะครับ นี่อวน ด้านนี้นะครับก็ปล่อยไปนู่นนะครับ นู่นครับ ปล่อยไปถึงนู่นนะครับ ปล่อยไปถึงนู่นแล้วก็ลากข้าวมานะครับ นี่ครับ กำลังลากข้าวมาครับ นี่ตรงนี้ก็เช้าอวน เตรียมลากรอบต่อไปนะครับ นี่ก็ ลากไปเรื่อยๆนะครับไปตามน้ำพอน้ำวันนี้น้ำช่วงนี้คลื่น แรงนะครับน้ำแรงคลื่นสูงนะครับ ต้องช่วยกัน ครับพี่น้องนี่ น้ำเชี่ยวมาครับวันนี้ น้ำเชี่ยว ต้องช่วยกันสองคนพี่น้องเออ นี่ทางด้านนี้นะครับ แค่ถึงแล้วครับแค่ถึงแล้ว มาลุ้นกันแรกครับพี่น้อง ว่าได้สักกี่ตัวนะครับได้มากได้หน่อย แค่ถึงแล้วครับแค่ถึงแล้วครับ แค่ถึงแล้วครับ อีกคนหนึ่งลงไปช่วยนะครับ มาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง ว่าได้มากได้น้อยได้สักกี่ตัวนะครับ ได้ปลาอะไรมั่ง มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันเลยครับ ได้ตรง3ตัวนะครับได้ตรง3ตัว ได้ตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่งนะครับ นี่ครับ ปลาโบกมั่งปลาลังเกี้ยวมั่งนะครับ แล้วก็เก็บอวนนะครับเตรียมหลักรอบต่อไปนะครับ